สวัสดีค่ะ วันนี้เอา MU-X Elegance 1.9 รุ่นรองท็อปมาให้ชมนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นไฟ Daylight นะคะ กระจังหน้าใหม่ แล้วก็เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ 265 60 R18 รุ่นนี้แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งมอบ คันนี้ก็จะติดฟิล์มของ Ultimate นะคะ ขนาดหน้า 60 รอบคัน 80 นะคะ รุ่นนี้แต่งพร้อมส่งมอบเลยนะคะ คันนี้รับเลยลูกค้าเก่านะคะคุณอนุวัฒน์สิริวารินนะคะ เจ้าของกิจการคันนี้ที่ให้หน่อยดูแลนะคะ เป็นคันที่ 2 ของกิจการนะคะ พร้อมกับแนะนำน้องๆที่บริษัทมาให้หน่อยดูแลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คันนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะคะ MU-X Elegance สีแดงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ